กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cozmos นั่นเองครับผม วันนี้ Cozmos จะมาพากับรีวิว skin ใหม่ของเอมิลี่นั่นเองก็คือ skin โมริรันจากเรื่อง Detective โคนันหรือยอดนักสืบจิ๋วโคนันนะครับผม ถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่ ชื่อของฉันคือยอดนักสืบจิ๋วโคนันเอาไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นอีกคนละ skin นะครับเดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวออกมาให้ดูนั่นเองไม่ต้องห่วงนะก็ก่อนที่เราจะไป ชมตัวเกมกันนะครับก็จะพารีวิว skin สักครู่นะครับแล้วก็บอก skill ของเอมิลี่คร่าวๆสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเอมิลี่มาก่อนนะครับ skill ของเอมิลี่ง่ายๆนะครับก็คือ skill หนึ่งของเอมิลี่เวลาปาไปจะมีการ slow เล็กน้อยนะแล้วก็ทำการรีเลือดทุกครั้งที่โดน creep หรือโดนฮีโร่ศัตรูนั่นเองครับผมแล้วก็ passive นะครับของเอมิลี่มีอยู่2อย่างด้วยกันก็คือเอมิลี่นะครับจะทำการฟื้นฟูเลือดแล้วก็ mana ทุกครั้งที่ออกจากการต่อสู้นั่นเองครับผมส่วนอีก passive หนึ่งนะครับก็คือทุกครั้งที่เอมิลี่ใช้ skill นั่นเองจะสร้างความเสียหายมากขึ้น ก็แปลง่ายๆก็คือทุกครั้งที่เอมิลี่ใช้ skill นะครับ การโจมตีหรือว่าการใช้ skill นะครับก็จะแรงขึ้นนั่นเองครับผม skill 2ของเอมิลี่นะครับก็จะแบ่งเป็น 2 จังหวะนะตอนที่เรากดใช้ skill นะครับผมก็จะทำการ knock up เล็กน้อยแล้วก็มีแอนิเมชันสร้าง damage ตามมานะครับผมแล้วถ้าเราทำการโจมตีปกตินะครับการโจมตีนั้นจะเป็นการโจมตีพิเศษก็คือคาราเต้คิกของโมริรันนั่นเองครับผมก็จะสร้างความเสียหายมากขึ้นแล้วก็ติดขีแรงได้ด้วย ultimate skill ของเอมิลี่นะครับก็จะมีการลด damage นะครับเมื่อเรากดใช้ ulti นั่นเองครับผมซึ่งก่อนที่เรากดร่ายนะครับก็จะมีการสร้างความเสียหายเวทด้วยนะครับตอนเรากดร่ายแล้วก็ เผานะครับเป็นพลังเวทนะครับผมก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับไปชมรีวิวในตัวเกมกันเลยดีกว่า ก่อนจะไปชมคลิปกันนะครับผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกมบริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม RoV ราคาถูกและปลอดภัย สามารถเติมได้ที่เว็บและไลน์แอด Golden เติมเกมมีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้นนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ เริ่มเกมมานะครับผมศัตรูก็เข้ามาเบียดป่าศัตรูอย่างดอยๆเลยนะครับผมเราก็ทำการนะครับมาช่วยเพื่อนศัตรูนะครับแล้วก็เก็บแรดไปได้ถึง1ตัว แล้วก็ไบรอนเล่นต่อก็เก็บมาได้อีก2ตัวในช่วงต้นเกมนะครับผมช่วงนี้ผมมี ulti แล้วก็อยากจะทดสอบเอมิลี่หน่อยทำการเตะหน้าไบรอนมา1ทีแล้วก็ Karate Kick นะครับจากโมรีรันเก็บทางไบรอนไปได้นั่นเองครับผมก็ combo การเล่นเอมิลี่ผมเอาไม่ยากนะครับอยู่ที่จังหวะการเล่นนั่นเอง ก็จังหวะนี้นะครับเราจะถีบทางแอนเนตแต่ว่าแอนเนตกด ulti ทันนะแล้วเรายังมี skill 2อยู่ก็ทำการเก็บแอนเนตมาได้นะครับผมแล้วก็รอ skill 2รีแล้วก็เก็บไบรอนคาป้อมมาได้นั่นเองครับผมจังหวะนี้ก็หิวเล็กน้อยแต่ยังได้ kill มานั่นเอง ก็ตอนนี้นะครับเราเวล7แล้วก็ไบรอนนะยังเวลตามเงินตามนะเราก็เลยลองทดสอบ damage ดูนะครับว่าเราสามารถ burst damage ได้หรือเปล่าเราก็ยังเก็บไบรอนคาป้อมมาได้นั่นเองครับผมก็ถ้าเกมนำเงินนำหรือมีจังหวะดักพุ่มดีๆเอมิลี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์ในการดักพุ่มโคตรเก่งนะครับผม ก็ผมมองว่าเอมิลี่ในฐานะ offlane นะอยู่ใน rank ประมาณ B บวกถึง A ได้อยู่นะครับผมก็หยิบมาเล่นบางเกม หรือถ้าเราคิดว่าเรา burst damage ได้หรือว่ามาดักพุ่มได้ก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์นะแต่ก็ไม่แนะนำให้เล่นใน rank สูงๆมากนะครับเพราะว่าตัวมันข้อจำกัดค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ช็อตนี้นะครับก็ทำการเท damage เตะไปทีนึงก็ถือว่าอ้อยเจ็บอยู่นะแต่ยังไงเราก็ตุยมาจังหวะนี้นะครับและต่อยมั่วนะแล้วก็ อ้อยดราก้อนแชนเข้ามาแล้วก็ทำการเตะนะครับผมแล้วก็จังหวะนี้ถีบไบรอนแต่ถีบวืดอ่ะประเด็นคือถีบวืดไง พอเราถีบวืดนะเราก็ถอยนะครับผมแล้วก็จังหวะนี้นะครับเป็นไฮไลท์ของเกมนะก็จังหวะนี้เราทำการถีบแรงนะครับแล้วก็ตี2ทีนะสุดท้ายติดคีนะครับผมแล้วกด skill 2รอก็เก็บอ้อยมาได้อีก1ตัวนะครับผมแล้วจังหวะนี้เราก็ทำการ skill 1ไปก่อนแล้ว2เหมือนจะไม่โดนนะถ้าโดนอาจจะตุยได้เลยนะครับแล้วก็ flicker จังหวะนี้เราก็ร่วงลงไปในกลีบดอกกุหลาบนะครับผมจังหวะนี้ถีบมา1ทีแล้วก็ skill 1ตีนะครับอ้อยเกือบตายนะก็ช่วงนี้เป็นช่วงกลางเกมอยู่นะครับกลางถึงค่อนข้าง late นะก็ถือว่าเอมิลี่ค่อนข้างแรงแล้วนะครับผมก็จบการรีวิว skin เพียงเท่านี้นะครับผมก็ skin โมริรันก็มีเอฟเฟกต์นะครับผมใครที่อยากจะทำกิจกรรมนะครับผมสามารถไปทำใน RoV ได้เลยนะครับผมในเดินเกมกระดานนั่นเองซึ่งเกมกระดานนะครับสามารถเก็บได้จากการเล่นเกมแล้วก็ทำภารกิจรายวัน แล้วก็มีมินิเกมเล็กๆนะครับผมสมมุติเราเก็บนาฬิกายาสลบของคนนั้นได้นะครับผมแล้วก็ทำการหยุดศัตรูแล้วก็จับศัตรูได้มากขึ้นนะครับผมส่วนถ้าเราจับผู้ร้ายได้ครบ 6 ครั้งนะครับเราก็จะได้ skin โมริรันมาฟรีๆนั่นเองครับผมก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมของโมริรันกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ Cozmos ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ครับผม